การทำรุ่นมันคือการกำจัดวัชพืชและใส่ปุ๋ยรอบแรก จะทำตอนมันอายุ หนึ่งถึงสอง เดือน แล้วขั้นตอนการทำรุ่นมันทำแบบไหนมือใหม่อาจจะยังบ่เข้าใจ คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งจะใส่รถไถเบิกชะล่องด้านข้างมากลบหญ้าร่องกลางไว้ หลังจากที่ไถเบิกแล้วก็จะเป็นร่องแบบนี้ครับ ขั้นตอนที่สองกำจัดหญ้าบนสันคู่ร่อง จากนั้นผมจะล่อให้หญ้าตายสนิทภายใน เจ็ดถึงสิบ มื้อและหลังจากนั้นจะทำการใส่ปุ๋ยและไถกลบ ผมจะผสมแม่ปุ๋ยใส่เอง จะใส่ปุ๋ยตากระต่ายที่เป็นแม่ปุ๋ยทั้งสามสูตร ผสมในสัดส่วน สองต่อหนึ่งต่อสาม อธิบายให้เข้าใจง่ายๆครับ ถ้าใส่ถังตวง ผมจะใส่ปุ๋ยตากระต่ายสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นี่ครับ สองถัง ใส่ สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ หนึ่งถัง ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ นี่ครับ สามถัง มันจะเป็นอัตราส่วน สอง หนึ่ง สาม ผสมให้เข้ากัน จากนั้นใส่ไร่ละ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโล ขั้นตอนที่สาม ใส่ปุ๋ยและไถกลบ เป็นไงครับ กลบแล้วร่องก็จะสวยงามบ่มีวัชพืชเลย และทั้งหมดนี่คือการทำรุ่นมันและใส่ปุ๋ยรอบแรกนั่นเองครับ อยากได้มันหัวใหญ่ผลผลิตเยอะ ใช้ปุ๋ยตากระต่าย ปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจเกษตรกร เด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 